สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มามื้อนี้สาวดอยสิพามากินป่นกบค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะป่นกบแห้งค่ะนะคะ ของมักสาวดอยเนาะค่ะกบนามาเด้อค่ะแซ่บๆค่ะผักก็มีหลากหลายมีมะเขือมีผักดอกแคแดงมื้อเนาะค่ะแล้วก็มีผัก เสริมหรือสาระแหน่นะคะมีผักสลัดมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะ สาวดอยมักค่ะเราเอากบไปย่างเนาะค่ะแล้วก็เอาเครื่องหอมไปจี่เนาะค่ะ ไปเฮ็ดเนาะค่ะแล้วเราก็มาป่นแซ่บๆเนาะค่ะกิน โอ้ย ได้หยังกินเนาะค่ะมาเด้อค่ะ แซ่บเนาะค่ะแต่เพิ่นอยากมีก้างหลายจักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะกบ ดอกแคแดงค่ะเป็นยาเด้อค่ะ สาวดอยปลูกเองค่ะ กินสดก็แซ่บเด้อค่ะ สาวดอยมักกินกับข้าวบ้านๆ จักจั่นเริ่มออกแล้วเด้อค่ะพี่น้องไข่มดแดง บ้านเราอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีแนวให้กินตลอดเนาะค่ะ เป็นเมนูสำหรับภาคอีสานนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ ทุกแต่ละภาคนะคะ ก็มีเมนูอาหารเนาะค่ะ ของแต่ละพื้นที่นะคะ อย่างภาคเหนือเนาะค่ะ ภาคใต้ ภาคกลางมันก็จะมีอาหารเมนูของเพิ่นคือกันนะคะ แซ่บค่ะ เผ็ดอยู่ ดอยใส่ทั้งพริกสดทั้งข่าเนาะค่ะ กินไประวังก้างเด้อ ผักหอม ปลูกเองค่ะ หาเท่าที่มีหาเท่าที่ได้ <laughs> กินแบบธรรมชาติบ้านเฮา ป่นกบน่ะยังดีเนาะค่ะก็ดีกว่าปลา สิ่งที่ระวังก็คือก้างก็เป็นก้างขาเนาะเพราะเวลาเราตำนะคะเราตำหมดโตเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้มาแยกเอาก้างออก เพราะกบเป็นเนาะสัตว์ที่แบบว่า มีอันเนื้อหน่อยบ่คือปลา เราก็เลยต้องตำหมดแล้วเราจั่งมาแยกตอนกินเนาะ ดอกแคกินสดๆก็แซ่บเด้อค่ะลองเบิ่ง แล้วแต่ผู้มัก ตกใจ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การสนับสนุนติดตามสาวดอยนาแกมาโดยตลอดเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ล่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ